อะไรป้าเซลฟี่ใช่ไหมป้าเซลฟี่เนี่ย P P A ก็อ่านว่าป้า C I ก็ F Y ก็เซลฟี่นั่นไงป้าอะเซลฟี่จริงๆด้วยเอารูปมาละ เล่นไหนนะไหนเล่นไหนไหม
อืม
เดี๋ยวขอใส่หูฟังนะ
มาดิมา มาถือแป๊บนึงมาแทนไทยเดี๋ยวเล่น single player มาถือเลย
ใส่หูฟังให้หน่อยเดี๋ยวขอ
แก้วพี่สอง
กดเล่นให้ละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มามามา
ไปจัดแก้วให้พี่หน่อยไป
ไป ถือไป
สองแก้วเหรอ
ไม่เอาถือไม่ได้
สองใบเหรอ
ได้ครับ
เล่นใหม่เพื่ออะไรอ่ะ ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เกมอะไรวะ
<laughs> ป้าเซลฟี่เกมป้าเซลฟี่
ฮะ อีทีเล่นอะไรวะไอโดดร่มเปล่า
<laughs> ไหนเหรอเกมไหนพี่คิว
เกมโดดร่มอ่ะ
เกมอะไรอ่ะ
อ๋อ
ไอที่มันโดดร่ม
อ๋อเกมทหารโดดร่ม
เกมอะไรที่มันเล่นกันเยอะๆอะโดดร่มอ่ะ
อ๋อเกมนี่ไง อะไร Free Fire ใช่
Free Fire เห รอ เล่นป่ะ
ไม่ได้มีแล้ว
ไม่เล่นเหรอ
ใช่ไม่ได้เล่นแล้ว
ฟรีไฟแปด
นึกว่าเล่นไม่รู้พี่ไม่เคยเล่นหรอกพี่เล่นแต่
บ้าเซลฟี่ก็มี
อะไรวะ
<laughs> เกมป้าเซลฟี่
พี่พี่เล่นแต่อะไร เกมอะไรวะเรียกอะไรวะ
พับจีเอ้ยไม่ใช่ Free Fire
ไม่ใช่ไม่ใช่เกมผีอะ
ฟรีไฟไฟแปด
อะไรอะไรวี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 วะ
เนี่ย เนี่ยในหนังเขาก็ ดู
Identity V เหรอ
เออ
อ๋อ
เนี่ยพี่เล่นแต่เกมเนี้ย เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ยังมีคนเล่นเหรอพี่คิว
มีเยอะแยะ เล่นตอนคืนเล่นโคตรมันเลยนั่งเปิดดูให้เล่น
มาทานไทยถ่ายมาตั้งไหนตั้งไหนตั้งตรงไหนแทนไทยไม่ต้องถือ ตรงนี้เหรอโอ้โหแล้วที่อ่านดีๆก็มึง เรียบร้อยแทนไทยอย่าไปปัดมันตกอ่ะโอเคนะ
อือหือ
โอ้โหเราดูที่ตั้งดิ โอเคงี้นะนี่นะเล่นเลยนะ
อืม อือหือ
เริ่มเลย
อยากใส่หูฟัง
เล่นเกมป้าเซลฟี่
นี่คือรถเราใช่ไหมมาดิป้าเซลฟี่
มาเร็วมาเร็วป้าเซลฟี่
ป้าเซลฟี่เฮ้ยเฮ้ยแทนไทยระวังระวังอย่าไปโดนอย่าไปโดน เพราะว่า
ให้ถ่ายให้ป้ามันเห็นแค่ครึ่งหนึ่งไง
ไม่เป็นไรเอาอย่างเงี้ยละอย่างงี้ก็ได้อย่างเงี้ยได้ถ่ายอย่างเงี้ยก็ได้
ฮะ
โอเคโอเคเริ่มเลยเริ่มเลยเฮ้ยแทนไทยนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าไปอยู่ใกล้เดี๋ยวป้าเซลฟี่หักคอป้าเซลฟี่มันกากแล้วใช่ไหมป้าเซลฟี่มันกาก มันจะมีทางเข้าอยู่อ่ะอยู่ข้างนอกอ่ะ
เอาไว้ตรงนี้ก่อน
นี่นี่นี่ทางเข้าใต้ดิน วันนี้
ป้าเซลฟี่มาแล้วจ้า
ประตูนี้เปิดไม่ได้ตรงนี้มีโซฟาคุมตรงนี้มีแจกัน เฮ้ยนักฟังเสียงฟังได้ดิเก็บตุ๊กตามาแล้ว ได้มาหนึ่งตัวใช่ไหม
เสียงอะไรมาติ้งแถวนี้มันเป็นเสียงเหมือนแบบพวกเสียงกีตาร์
อ๋อ อันนี้คือห้องโต๊ะ
มีเสียงกีตาร์ดีดมาสองครั้ง
ขวาร้ายซ้ายดี เชิญดีดไป อยากจะดีดอะไรก็ดีดไปไอ้ผีเป็ด มาทางไหนดีอะไปทางไหนดี
แล้วป้าแกมันร้องแล้วมาแล้วป้าแก
นี่นะ เอ๊ะทำเสียงด้วยนะทำทำเสียงอะไรทำมาด้วยนะแวน
แล้วป้าแกมาทำกีตาร์เสียงอะไรติ้งติ้งอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเหรอใช่เหรอ
อือหือป้า
นี่คือฟืนอะไม้เอาไปทำอะไรเอาไปทำฟืนเหรอ ไม่รู้ว่ามันเก็บได้เก็บไปก่อน
เออมันเอาไปทำฟืนมันไปทำโดยการเผาตุ๊กตา
อ๋อนี่คือหนังสือ Ruder Ruder Future Parlor Parlor Chaser อะไรก็ไม่รู้ไม่อ่าน ไปดีกว่าไปต่อไปต่อไปต่อ
ถ้าเจอ
นี่ห้องอะไรอ่ะนี่แจกันอ่ะสวยอ่ะ อยากเอาไม้ประดับบ้าน
ถ้ามันจุ่มนะรับรองต้องเจอไอ้ตุ๊กตา
นี่คือดาบอะไรอ่ะเก็บไม่ได้เก็บไม่ได้เหรอ
เอาไปฟันผี
แทนที่เกมมันจะฉลาดให้เราเก็บดาบจะได้เอาไปฟันป้าเซลฟี่
อืม
มันชื่ออะไรสรุป Pacify เหรอ
แล้วป้า
Pacify ดิป้าเซล
ไม่
ป้า
ฟี่
ป้า
เซลฟี่
แล้วป้า
ป้าไฟฟี่ป้าฟิฟี่ก็ไม่รู้
ป้าฟิสิกส์ป้าสอนฟิสิกส์ อันนี้
ป้าป้าแก ป้า
เอ้าหลงดิน
เสียงอะไรก็ไม่รู้เหมือนเปิดประตูใครเปิดประตูอะวิธีใครเปิดประตู
หลงดินหลงร้านขายโอ่งอยู่แล้ว ก็มีอยู่คนเดียวอ่ะ
ป้าเซลฟี่
เฮ้ยนี่ไงทางขึ้น
ป้าแกก็มีดาบก็ไม่บอก
เปิดประตูมาจากข้างบนทางขวา
ข้างบนทางขวาตรงนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ป้า ป้าแกมีดาบก็ไม่บอก
มันห้องใต้ดิน เฮ้ยเปิดประตูแบบรัวๆเลย
เปิดไปดิเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรบินไปน่าจะกระดาษเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กตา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 อะไรเนี่ย
เสียงใครเดินอะ เฮ้ย
เดินตามเข้าไปดิเขาพาไปไหนอ่ะ อ๋อมันล็อกเฉยเลย มันน่าจะประตูเชื่อมกับเมื่อกี้ไหม
เก็บเอามันเอาไปเผาสิ
เอาเออเอาไปเผาเลยตุ๊กตาโง่อันนี้คือเฮ้ยนี่คือห้องอะไรอ่ะ
ป้าแปะ
มันเป็นห้องเหมือนเป็นท่อไม่ใช่ดิ
เฮ้ยก็ตาขำ
ตุ๊กตาใครขำไม่ต้องมาขำเลย
เฮ้ยไม่สิตัว
ป้า
ไหนไหนไหนนี่ตู้อะไรอ่ะตู้อะไร
อะไรก็ไม่รู้ขำ
ป้าแกมี
นี่ห้องล้างมือมันเหมือนเป็นโรงเรียนเลยโรงเรียนประจำหรอหรือมันเป็นบ้านคนบ้านคฤหาสน์
เฮ้ย ป้าก็มีแหละ
นี่นี่นี่ขึ้นข้างบนดีกว่า
ป้าก็
เมื่อกี้เราเจอตุ๊กตาวิ่งไปแล้วใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่มาแล้วอยากจะเซลฟี่ดิเซลฟี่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 
ป้า ป้าเซลฟี่ป้าเซลฟี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้โห ป้าแกมาก็ไม่บอก
เมื่อกี้เขาอยากจะเซลฟี่ไงไม่ต้องกลัวป้าแค่อยากเซลฟี่ด้วยเฉยๆ
ใช่ป้า
เฮ้ยป้าเซลฟี่ป้าเซลฟี่ ร้านเราโอ่งอ่ะเร็วโอ่งโอ่งไปละห้าสิบสี่สิบสี่ร้อยสามใบสี่ร้อยสามใบสี่ร้อยมาจุกจังหวะนี้ต้องจุกกับป้าเซลฟี่อ้าวไม่มา
ป้า
ป้าไม่อยากจุกก็ดิ จุกตรงเนี้ยจุกจุกดิอ้าว ป้าหาย อ้าวป้าหาย
ป้าแกมีดาบก็ไม่บอก
แล้วตัวที่ลอยลอยฟ้านั่นคือตัวอะไรอ่ะ เราต้องไปต่อใช่ไหม
อืม
ต้องเอาไปต่อดิ จะมาหยุดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ทางไหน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 
อืม
ไม่เห็นจะกลัวเลยก็แค่ผู้หญิงใส่เสื้อสีขาวนะ
อืม
แล้วก็มีเลือดอยู่ที่หน้านิดหน่อยเอง นี่คือรูปภาพศิลปะอันล้ำค่าเลยเนี่ย เฮ้ยอ๋อฟืนฟืน ฟืน ฟืนหรือเซลฟี่
ฟรี
อู้เจ็บตาตุ่ม
สรุปมันชื่อเกม Pacify นะ
อืม
ป้าฟิ
หรือป้าเซลฟี่
ป้าไฟฟี่
ป้าฟิสิกส์เอาเรามาเราไหมเราหมุนหมุนหมุนอะไรอยู่ตรงนี้เรา เดินไปทางไหนอะ ถ้าทางนี้มันก็วนไปวนมา
กลัว
ไม่เห็นน่ากลัวเลยอะ
ใช่แค่ป้าไฟฟี่
นี่คือร้านขายโอ่งเอ้าเขาวนใหม่อีกแล้วร้านขายโอ่ง
ก็แค่เด็กที่มาแต่งปาก
นี่มันล็อกเอาไว้เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าจับดิอย่าจับใครจับใครจับมือขาด
หนูไม่ได้จับ
เร็วมามาต่อมาต่อ
พี่ดีถ่ายคลิปเพื่ออะไรอ่ะ
ไงอะ ยังไงต่ออะ ยังไงต่อมาแทนไทยเอานี้ขึ้นไปก่อน แทนไทยกลัวไหมเนี่ยกลัวมาห่างๆก็ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ
มันก็กลัวนิดนึง
มันก็แค่เกม
สรุปเราไปทางไหนมันตันเนี่ย ไปทางไหน
โอ้ยใครเปิดประตูอีกแล้ววะ
นี่นี่นี่ทางนี้แหละทางนี้เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
ใครเคาะอย่าเคาะดิอย่าเคาะดิแวน
เฮ้ย
อย่าเคาะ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  มาดิมาดิ
เร็วมาเปิดประตูเร็ว
ไม่ต้องไปเปิดไม่ต้องไปเปิด เฮ้ย เดี๋ยวไม่ต้องเล่นแล้ว
ไม่ใช่มันกำลังจะเอาอันนี้ขึ้นแล้ว